ผมมีเหรียญรัชกาลที่ 9 เหลืออยู่ 1 องค์นะเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับเหรียญสร้างโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ปี 2539 นะครับนี่บล็อกกองกระสาบนะครับเหลืออยู่องค์สุดท้ายนะครับมาพร้อมกล่องเดิมนะครับถุงเดิมซองเดิมเลยนะครับกองกระสาบกรมธนารักษ์นะครับรุ่นนี้ปลุกเสกใหญ่นะที่วัดพระแก้วมรกตนะครับ เจตนาการจัดสร้างดีเป็นหลังตราพระราชทานนะครับปรมาภิไธยย่อภปรนะครับสวยเดิมนะครับ เหรียญที่เป็นสิริมงคลนะครับรัชกาลที่9นะครับ บล็อกกองกระสาบจะเนียบนะครับสวยเดิมเลยนะครับนี่เป็นเหรียญกลมนะครับเนื้อทองแดงนะครับปลุกเสกใหญ่ที่พระอุโบสถวัดพระแก้วมรกตนะครับโดยเกจิทั่วเมืองไทย109รูปโดยประมาณนะครับในปี 2539 นะครับ องค์นี้ใครสนใจนะครับเหลืออยู่องค์สุดท้ายแบ่งแค่180นะครับ180 บาทรวมส่งนะครับขอบขัดนะครับรับประกันแท้นะครับนี่ปี 39 สร้างโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับ สวยๆเดิมๆมาพร้อมกล่องเดิมนะใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไปอยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับเหรียญรัชกาลที่ 9